สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสบส.คุ้ยข่าวรู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจรอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุขออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ www.hstv.tv และสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ สำหรับข่าวแรกวันนี้ครับคุณผู้ชมกระทรวงสาธารณสุขขับเคลื่อนงานวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อพัฒนาชุมชนดูแลประชาชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บูรณาการความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานสาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรุงเทพมหานครทุกเขตสุขภาพนำงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนนะครับสู่ระดับตำบลอำเภอพร้อมเพิ่มทักษะอสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อช่วยเฝ้าระวังความปลอดภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพในพื้นที่อาหารที่มีคุณภาพมาตรฐานเพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคซึ่งมีการแจ้งเตือนภัยสุขภาพนะครับซึ่งปัจจุบันมีการจัดตั้งศูนย์แจ้งเตือนภัยเฝ้าระวังและรับเรื่องร้องเรียนปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพอาหารยาและเครื่องสำอางในชุมชนตำบลและอำเภอปัจจุบันมีจำนวน 547 แห่งกระจายทุกเขตสุขภาพนอกจากนี้ยังได้พัฒนาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับหรืออสม.ให้เป็นอสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนเพื่อสนับสนุนงานเฝ้าระวังป้องกันและส่งเสริมสุขภาพด้วยองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์โดยมีปลอกแขนสีเขียวนะครับติดแขนซ้ายเป็นสัญลักษณ์บ่งชี้การรับรองคุณภาพการปฏิบัติงานของอสม.ที่ผ่านการอบรมและมีความชำนาญการใช้ชุดทดสอบปัจจุบันมีจำนวน 21,889 คนกระจายอยู่ในทุกจังหวัดทั่วประเทศและมีในปีหน้านะครับจะมีการพัฒนาอสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนให้ครอบคลุมทุกอำเภอรวมถึงกรุงเทพมหานครเพื่อให้สามารถดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึงครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับกรมสบส.ร่วมหารือกรมประชาสัมพันธ์ดึงอสม.ร่วมผลิตรายการความรู้สุขภาพเผยแพร่ผ่าน NBT ช่อง 11 เมื่อวันที่ 4-5 กรกฎาคม 2566 ณ โรงแรม KP Grand จังหวัดจันทบุรี นายสาโรจน์ยอดประดิษฐ์เลขานุการกรม นางสาวมะลิไพฑูรย์นรมิตรผู้อำนวยการกองสุขศึกษานายชวลิตนาคสวัสดิ์ผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 6 พร้อมบุคลากรนะครับจากสำนักงานเลขานุการกรมกองสุขศึกษากองสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชนและศูนย์ ขออภัยครับและศูนย์พัฒนาการสาธารณสุขมูลฐานภาคกลางจังหวัดชลบุรี ร่วมประชุมหารือ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดจันทบุรีกรมประชาสัมพันธ์ และภาคีเครือข่ายอสม เพื่อวางแผนการผลิตรายการความรู้ทางด้านสุขภาพนะครับ โดยให้อสม ที่ลงพื้นที่ดูแลสุขภาพชาวบ้านในชุมชน เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้สุขภาพผ่านรายการอสมหมอชาวบ้าน และฝึกทักษะอสมถ่ายวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือขณะปฏิบัติงาน เพื่อนำมาผลิตเป็นรายการเผยแพร่ผ่านทางสถานี NBT ช่อง 11 ให้ประชาชนสามารถนำความรู้นะครับไปปฏิบัติในการดูแลสุขภาพตนเองต่อไป ทั้งนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกรมประชาสัมพันธ์ครับได้ร่วมการผลิตรายการวิถีใหม่ Style Health ซึ่งได้ออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา 9 นาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ NBT 4 ภูมิภาค กฎหมายเลข 11 เป็นรายการสาระความรู้ด้านสุขภาพ ที่ประชาชนสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือความเคลื่อนไหวนะครับในข่าวสารแวดวงของสาธารณสุขครับ ท่านสามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้ครับ รายการสบส.คุ้ยข่าว ในทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ www.hstv.tv และสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ สำหรับวันนี้ครับผมสารวัตรจบศรีพร้อมทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ